สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ₺ลำเพลิน Official นะครับผม บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องมาฮอดจอดถึงแล้ว กบินทร์บุรีกบินทร์บุรีซอดแจ้งคืนนี้พะนะพะนะ สอดแจ้งนะครับเด้อมื้อแลง ซื้อบัตรจองตั๋วพี่น้อง ยังทันยังทัน ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่งสองนะครับ ยัง ทันพี่น้องยังทัน ที่เก่าเวลาเดิมนะครับผม เพิ่งมาฮอดกันครับ พารวยก็จอดอยู่นี่ครับ ปวดขี้ปวดเยี่ยวไปไสนี่ไปปั๊มบ่ หนุ่ยปวดขี้ปวดเยี่ยวไปไสไปปั๊มบ่ โอ้งามว่ารถคันนี้เนาะ โอ้ย วันนี้คงแดดน่าดูเลยครับ มาฮอดจอดถึงครับ สนามที่เราเคยมาเล่นนะครับ สนามดีมากเลย จุคนได้เป็นหมื่นนะครับวันนี้ จุคงไล่เป่งมึงเลยล่ะครับ มื้อแลงมาม่วนนำกันครับมื้อแลงครับ กบินทร์บุรีกบินทร์บุรี นะครับ สอดแจ้งสอดหุ่งนะครับมื้อแลง อากาศดีมากเลย หกโมงกว่านะครับ โอ้ เจ็ดโมงสิบนาทีนะครับ นอนมาฮอด นอน สามสี่ชั่วโมง สองสามชั่วโมง
เวทีอยู่นี่ละของเขาอยู่ในแต่ของเขา เดี๋ยวนี้ก็แม่น เพิ่นว่าให้จอดเรียงบ่นี่ละเวทีอยู่ชื่อเสาสามต้นนี่ล่ะ มันหนาได้เสาสามต้น
งวดที่แล้วเราอาบน้ำอยู่ไสเหรอ เราซื้อน้ำอาบตั่วเนาะ
แม่นแม่นเจ้าซื้อน้ำมาทุกวัน
นี่ก็ได้ซื้อคือเก่าตั่ว
คือตัวกันมาย่างไป
เขาไปอาบอยู่ไส ซื้อแหน่เด้อจักหนึ่งสองสามสี่ห้าถัง จักห้าถังเด้อ
ผู้เดียวอาบอาพัก
เอาอาบ
ขากลับพร้อมเด้
แม่น ตอนไปอีกสอดแจ้งเนาะ จักห้าถังพอดี มีแมงเอา เอาแมงมากินบ่
แม่นละแม่นละเขามาเกียด
บ่มีพี่น้องดอกมื้อนี้
มื้อนี้วันเสาร์เลย
ฮะ มื้อนี้วันหยัง
เสาร์
คือมีนักเรียน มาสอบบ่ มาสอบปก เดี๋ยวหน่อย ปกติเขาปิดเทอม
ปิดเทอมนี่เลย
เขาสอบ เขาสอบ สอบเลื่อน สอบห้อง สอบหยังแหม
เขามานั่นแล้วเขาว่าเขามาเตรียมที่เขาโรงเรียนไง
บ่
มาเตรียมที่เขาพ่อนึงก็พ่อสี่ ไม่บอก
เซเว่นก็มีพี่น้อง เซเว่นก็มี เดินกว้างครับ โดยมื้ออื่นเราไปจักโล ร้อยกว่าโลบ่ มาแล้ว มาแล้ว
ร้อยกว่า
แก๊ง
ถ้าอยู่แล้วมันส้นเดียวกัน ก็ได้ขาม กันจะมาเจอแกงหนีหมอชิดสองว่าโอ้
ฮะ
บ่แม่นคันมันแกงนี่หมอชิดสองแล้วสนปวดหัวรถ
โอ้ย เข้าในกรุงเทพจังเลยเนาะ
ส่วนนี้ส่วนนี้ใคร ไม่ได้ตายรถ
นั่งเลยอยู่หมอชิดสอง น้ำก็บ่ไหลเดะอยู่นี่
ไป บ่ไรแล้วครับปิดแล้วเนาะ
มาเด้อ นึ่งข้าว ส่วยข้าวตอนเช้าครับพี่น้อง
เขาอันนั้นนี้ได้นี่เขากำ
จัก
นี่ล่ะเมียข่อยบ่เฒ่าจักเที่ยอยากบ่
เป็นหยัง
อายุสี่สิบกว่าแล้วซ้ำสามสิบสองมันถืออายเขาซุมื้อ
นี่บ้า
อืม
มันจ่ายหย่องคือจะคือบ่ได้หย่อง
อายเขา ถือซุมื้อซุมื้อมันก็เฮ็ดให้หน้าเฮาเด็ก
บ่แม่น บ่เฒ่าญ้อนผัวมานั่งเฝ้าซุมื้อ
อันขนาดต้องเขายังเป็นสมุดเขาเฮ็ดจังได
เออ
เออ นี่ ๆ ๆๆ มดเอาน้ำเข้ามาเลย
เออ เออ
เอาดังปูดปูด
เอาน้ำเข้ามาล้างหน้าเลยเด้อดิ
เอาแต่กี้เขา อั่น ผู้เฒ่าสระหัวเดะ
แม่นสาหัวเนาะ
สระผม มัน
พูดถึงว่ามันดีเด้วิตามินเด้
แม่นบ่
จากเขาเออ
เขาเอิ้นว่า เขาดอกโน
ทูใส่หน้าซุมือซุมือหน้าเด็กเขาเด็กเขาเลย
เขาเขาเอิ้นว่าเขาดอกโน่บ่เหรอ
เออ
เนี่ย ต้องถามไอ้หยังก่อนไอ้แบมไอ้แบมมันว่าเขาดอกโน่มันว่า
ทูใส่หน้าคู่มือคู่มือ หน้าสิได้เด็กลงเด็กลงนี่น่ะ
เด็กเด็กลงก็เอาผัวใหม่มา
อาจจะจำเป็นแล้วถ้าเจ้าของมันก็โรยล่าไปซุมือนะต้องยอมรับสภาพแล้วฝืนฝืนธรรมชาติบ่ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเนาะ
มื้อคืนได้ทิปเจ็ดแปดร้อยนั่นแหล้ว
โอ้ไปเข้าไปตลาดสันไปเก็บไปไปปะ
เติมน้ำมันพันหนึ่ง
โอ้ ขาดทุนสามร้อย
จกดากเจ้าของอีก จกดากเจ้าของอีกสามร้อย
โอ้ยเอาผ่านมานั่งร่องมือฮะเขาบ่ได้แวะเอาเนื้อน้ำแม่นะเนาะแม่ยังเออแม่นิดบ่คือแม่ก็ที่นั่งร่องเหรอ
แม่นหยัง
ว่าอะไรวะ
มีเบอร์โทรศัพท์เลาอยู่
เออผ่านมานั่งร่อง
มันต่อยบ่
ฮะ
มันต่อย มันต่อยมันหยัง
ไม่ต่อยผม
แม่น้อยอีแม่
แม่ทิพย์แม่ทิพย์
แม่ทิพย์ เออ แม่ทิพย์
เออแม่ทิพย์ แม่ทิพย์ลืมว่ะ
เขาดอกโน่เขาดอกโน่เขาถามไอ้แบม
เดี๋ยวมาก้อยเดี๋ยว
ดอกหยังวะ
แม่ต้อยน่ะแม่ต้อยน่ะอยู่อัน
ต่อยอยู่พู้นบางปิ้ง
บางปิ้ง เออ
แม่ทิพย์ แม่ทิพย์ อยากกินเนื้อย่าง เนื้อแห้ง อ่า ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ